เจ็บจังไหนเนาะบัดนี้เนาะ อ๋อตัวไหนรอดก็ปล่อยไป เป็นแนวไป ไปแล้ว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  อู้สวัสดีครับพี่น้องผม วันนี้บ่าวน้องก็ ยามปลาลุมครับ สุดยอดเลยครับผมเบิ่งปลา อีโพยเม ปลาเข็ง คักบ่นี่ โอ้โห ปลาบืนขึ้นมาครับ สวัสดีพี่น้องผมบ้านน้องกับไปเอาถุงปุ๋ยมาครับผม ไปใส่ปลาครับ โอ้ เข้ากันเหลืองอะไรพี่น้อง เอ้ยอยู่ดีไม่แห้งกันทุกผู้ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อากาศสดชื่นครับผมแดดเริ่มออกแล้ว รถเกียวก็เริ่มลงแล้วครับผมตอนนี้ปล่อยน้ำออกครับพี่น้อง เออที่กาบเชิงสุรินทร์เรา เออเอาว่าน้องก็ไปเอาปลาเข็งปล่อยเทลงสาดีกว่านะครับเนาะ จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน ให้เราปลา อยู่ใส่มัดแม่นกกินเมื่อแล้วอ่ะโอ้ยยังยังยัง อู้ยพี่น้องเห็นบ่เต็มหลุม เออ อุ๊บ อู้ยคักนี่บ่พี่น้องเนาะ อู้ พี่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  อู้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  เอา ไปละ บืนมาพี่มาตัวนี้ อู้ย โอ้โอ้ ปลาเข็งนี่บาดมือเลยครับผม คม แต่บ่คมซ้ำไอ้หลังปลานิ่นหรอกครับพี่น้อง เอา โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิตกมือครับกล้อง เออ เอา เก็บภาพให้เบิ่งครับนี่เอา เอาเอากินบุ้งหมดครับผมอาหารหลุมครับ ยอดยอดพี่น้อง น้ำก็เริ่มบกแล้วเขาก็เริ่มเหลืองแล้วครับผม เดี๋ยวบ้านน้องก็จะไปหารถเกียวกัน เอาคอยไปเบิ่งหมองเทปลานะครับเนาะ เอาสังกะสีไปปล่อยปลาครับ อุ๊บ งานนี้ก็เหลืองอลามแล้วครับผมพี่น้องเอ๋ย ใกล้จะได้เขียวแล้ว ขายแน่กินแน่เป็นตัว ตัวใดตัวนี้สังกะสีปล่อยให้แบบตัวใดตายมันก็สิเลียนลงไปบ่ได้นะครับเนาะ อ่า นี่คือหลักการปล่อยปลาครับตัวใดตายเขาก็เอาไปกิน ปล่อยแน่กินแน่เป็นตัวโอ้ยผุนงานผุนครับผมปามลง ปามลงมาทางงานทึ่งน้ำบกครับ เออ เขาก็ปล่อยลงงานนี้ครับพี่น้องพี่ เบิ่งในถุงปุ๋ยเด้อ เดี๋ยวเราค่อยสโลปลง ทำเนาะ อือเห็นว่า พี่ครับพี่น้องอู้พี่พี่พี่ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห นี่แหละพ่อพันธุ์รุ่นต่อไป กินบุ้งเมื่อดอกพี่น้องเอ้ย เอาไป ไป อยู่ดีมีแห้งเลยพี่น้องผม อยากหลายอย่างครับบ่เคยบ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ เฮ้ย ถึงงัวครับผมงัวมากกับยากเพราะแห้งกับพี่น้องเอ้ย โอ้ดอกบัวไปตาแกงใส่ปลาดุกเนาะครับเนาะหากบัวมีปลาดุกครับ เออ เหลืองแล้วเขา เหลืองยังแห้งๆตัวนี้ เดี๋ยวมันจะกรอบนะพี่น้องเนาะ ไปไปหารถก่อน